สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอมูเล็ต Channel นะครับ วันนี้ก็มาที่เหรียญนะครับ ของหลวงพ่อหลวงปู่อิ่มนะครับวัดทุ่งนาใหม่นะครับรุ่นเหรียญหล่อมีอิ่มไม่มีอดนะฮะโอ้โหอายุ108ปีนะฮะ หนึ่งลังจะมีแค่5เหรียญ50เหรียญเองนะครับรุ่นนี้นะครับถือว่าสร้างน้อยสร้างเดี๋ยวนะสร้าง50ลัง5 5 25ก็รุ่นนี้ไม่เกิน 3,000 เหรียญแน่นอนนะครับที่จะสร้างนะสร้างน้อยเป็นเหรียญหล่อ สวยมากๆนะฮะเดี๋ยวมารับชมกันนะครับก็จะมีหลายรายการอยู่นะครับ รุ่นของหลวงปู่อิ่มนี่ก็เพิ่งออกมาเลยนะฮะ ที่ระลึกครบรอบ236 ปีวัดทุ่งนาใหม่ นะฮะ เหรียญหล่อมีอิ่มไม่มีอดนะครับ มารุ้นกันอันนี้เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับเป็น รายการลุ้นเนื้อเหรียญแรกนะครับ รายการที่29นะฮะ29นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเนื้อผานไถครับ ผานไถคาบเบ้านะฮะรายการนี้ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะพร้อมๆกัน มาชมไปพร้อมๆกัน เพราะว่าอันนี้เขาจะห่อ ด้านหน้ามามันจะมองไม่เห็นนะครับก็ต้อง แกะดูนะฮะเนี่ย รายการที่29นะในซองนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะโอ้โห มีรอยคาบเบ้าด้วย รอยคาบเบ้าเห็นไหม108 ปี มีอิ่มไม่มีอด มี คาถาอยู่ด้านหลังนะครับวัดทุ่งนาใหม่ เหรียญหนามากดูหน้าสิ ดูหน้าหลวงปู่นี่ฮะ เห็นไหม เหรียญหล่อนะครับ รายการนี้ มีเลขโค้ดชัดเจนนะครับ เลขโค้ด48นะฮะ ผานไถนะครับ คาบเบ้าสร้าง80เหรียญนะฮะทั้งหมดนะครับ นี่ก็1ใน80นะครับ มาดูเหรียญต่อมานะครับ อันนี้ รายการที่44นะฮะ44เป็นเนื้อทองแดงคาบเบ้า มีคาบเบ้าเหมือนกัน เนื้อทองแดงคาบเบ้า โอ้โหสวย โอ้โหสวยมาก เลขโค้ด155โอ้โห ดูสิ มีอิ่มไม่มีอดนะฮะ ถือว่าสร้างน้อยเก็บได้เลยฮะรุ่นเนี้ย นะครับ และเป็นเหรียญหล่อด้วย มวลสารอัดแน่นนะครับ มาเหรียญต่อมานะครับแล้วมีหนึ่งเหรียญนี่ก็คือเป็นเหรียญ น่าจะเหรียญกรรมเดี๋ยวนะ กรรมการเหรียญกรรมการนะครับ เหรียญต่อมา ผมได้มา5เหรียญนะครับ รายการที่35 35เนื้อทองระฆังนะครับ เนื้อทองระฆังสร้าง160เหรียญเดี๋ยวตะกี้ผมลืมเนื้อทองแดง คาบเบ้าสร้าง160เหรียญเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ก็สร้าง160เหรียญ เลขโค้ด63เหรียญหล่อเนี่ยนี่เหมือนเนื้อทองคำเลยนะ เหมือนเนื้อทองคำเลยนะ44เอ๊ะ35นะรายการ ทองระฆังนะครับ มีอิ่มไม่มีอดนะฮะ เหรียญต่อมา ดูซิรายการที่เท่าไหร่รายการที่40นะครับทองแดงดินไทย ทองแดงดินไทย นะฮะมาดูกันว่าเป็นยังไง ทองแดงดินไทย เหรียญถือว่ามีน้ำหนัก พอตัวเลยนะฮะ เป็นแบบ ทองแดงดินไทยโอ้สวยฮะมีค่าเป้าเหมือนกันนะครับ เลขโค้ด87หน้าแบบยิ้มอิ่มเลยนะครับ ก็เต่าตรงชื่อรุ่นเลยนะมีอิ่มไม่มีอดนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตาม การ Subscribe นะฮะขอฝาก Subscribe ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมา รุ้นกัน เหรียญสุดท้ายว่าจะได้อะไร รายการนี้นะฮะ เป็นเหรียญ กรรมการนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยมาดูกันนะครับลุ้นกันโอ้โหเนื้ออะไรเนี่ย ชนวนนะครับน่าจะชนวนเพราะว่าผิวบนๆเนี่ยจะเป็นมีแต่เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินพอกมวลสารอะไรอย่างเงี้ย นะครับถ้าเนื้อบนสุดจะเป็นเนื้อ เงินนะครับไม่มีเนื้อทองนะ มีชนวนโอ้โห คราบทองเต็มเลยครับ โอ้โหน้ำทองเต็มหน้าผากเลยฮะ น้ำทองเต็มหน้าผากเลยนะครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะดูเลขโค้ดก่อนนะครับ เลขโค้ด532นะฮะโอ้ย สวยงามมากเลยอ่ะ ชนวนครับ นี่ชนวน เพราะว่ารายการ เหมือนจะเป็นแถมยกลังด้วยก็จะเป็นเนื้อชนวนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โห ดูหน้าดูตานะ เก็บได้เลยนะครับเนี่ย มีตอกพิเศษด้วยเปล่าเดี๋ยวผมเช็คดูแป๊บหนึ่งนะ อ๋อมีตอกน้ำเลิกอันนี้เป็น รังน้ำเลิกนะครับเนี่ยมีตอกน้ำเลิกตรงด้านนี้ชัดเจนนะฮะเนี่ย ตรงนี้นะครับตอกน้ำเลิกนะครับ รังน้ำเลิกนั่นเองนะครับ คราบน้ำทองเต็มเลยไหม อันนี้ คือเขาหล่อเป็นช่อนะฮะแล้วออกมาเป็นช่อแล้วเขาก็ใช้เครื่องเจียนะ ก็ถือว่าเหรียญนี้แก่น้ำทองนะฮะ โอ้โหสวยงามนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกับ ครั้งหน้ามีรายการอะไรสวยๆงามๆก็มาพบกันนะครับหรือใครสนใจอะไรก็ทักทายมาได้นะครับตามใต้ด้านล่างลิงก์นะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ